ถ้าคุณกำลังจะมองหาเงินด่วนง่ายๆ ผ่านแอปแบบไม่ต้องค้ำไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินมาวาง บอกเลยว่าสินเชื่อในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณได้ยินชื่อแล้วคุณจะรู้สึกฟิน และจะบอกว่าของจริงของเขาเนี่ย ฟินกว่าชื่อซะอีกนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ขอแนะนำสินเชื่อตัวหนึ่งนะ เขามีชื่อว่า FinFinMoney ฟังชื่อแล้วรู้สึกฟินใช่ไหม เขาเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนี้แหละ ที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย ฉะนั้นถูกกฎหมายแน่นอนนะ เป็นอะไรที่สมัครง่ายนะ อนุมัติได้ไวแล้วก็วงเงินสูงสุดเนี่ยถึง 300,000 บาทกันเลย ฟินฟินเนี่ยคุณจะต้องสมัครในแอปของเขานะ หากว่าใครเจอป้ายบอกว่าฟินทันใจ ให้คุณแอบคิดไว้เลยว่า มีคนอื่นเนี่ยพยายามยื่นเงินให้คุณตรงนั้น สรุปก็คือไม่ใช่แค่มีป้ายแจกตังฟรีแล้วจะได้เงินนะ ต้องสมัครผ่านแอป โดยการโหลดแอปแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก แล้วก็กรอกข้อมูลอัปโหลดเอกสาร จากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่อนุมัติเนี่ยภายใน 1-2 ชั่วโมง และเงินเข้าเลยนะ ผ่านบัญชีที่คุณได้ผูกไว้ ในส่วนนี้ไม่ต้องมีคนค้ำนะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ขอแค่คุณมีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือน มีโทรศัพท์ติดต่อได้ และก็มีบัญชีธนาคารด้วย สินเชื่อ FinFinMoney ตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปสมัครผ่านแอปเท่านั้นนะ โหลดแอปมาแล้วก็สมัครกันได้เลย เหมือนเวลาที่คุณไปสมัครพวกแอปเถื่อนนั่นแหละ ตัวนี้เอกสารน้อยมาก ไม่ต้องวิ่งหาใบรับรองถึง 10 อย่างนะ อนุมัติก็ทำได้ไวมาก รอแค่ 1-2 วันเนี่ยก็รู้เรื่องแล้ว ทีนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงนะ ปิดหนี้ก่อนเนี่ยก็ไม่มีค่าปรับ ขอกู้เพิ่มก็ทำได้ด้วย ถ้าเกิดว่าหนี้เก่าเนี่ยของคุณมันรอดแล้ว อยากจะลุยหนี้ก้อนใหม่ เขาก็มีวงเงินเพิ่มให้ด้วยนะ และก็แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่ดีแบบ100%ฟินฟินดอกเบี้ยเขาสูงกว่าธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนะ ไม่เกิน 24%ต่อปี เหมาะกับคนที่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ และเขาเนี่ยจำกัดเฉพาะคนที่มีรายได้ประจำนะ อย่างอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะต้องไม่ผ่านอย่างแน่นอน และคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน ต้องรอสัก 3 เดือน 4 เดือนก่อนนะ คุณจึงจะสมัครได้ ใครที่ติดบูโรไม่ต้องรีบปิดแอปนะ ฟังจากนี้ก่อนเลย ฟินฟินเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะ ว่าเขาจะปฏิเสธคนที่ติดบูโรแบบ100%แต่ถ้าคุณเนี่ยสถานะยังค้างชำระ โอกาสผ่านของคุณก็จะต่ำมาก แต่ถ้าประวัติเคยเสียแล้วก็ปิดหนี้ไปแล้ว อันนี้ยังพอมีลุ้นนะ ฉะนั้นให้เตรียมตัวนิดนึงนะ ก่อนที่คุณจะสมัครเพื่อให้มันได้กู้ผ่านง่ายขึ้น อันดับแรกเนี่ยตรวจเครดิตบูโรก่อนเลย อย่าลืมใช้แอป NDID หรือว่าเครดิตบูโรในไทยนั่นแหละ ตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วถ้าเกิดว่าคุณติดบูโร มีการปิดหนี้จบแล้วก็รอสัก 3-6 เดือนนะ ก่อนสมัครใหม่ คุณควรจะมีรายได้ชัดเจนสม่ำเสมอ และเอกสารครบนะ อย่าปลอมแปลงเอกสาร อย่าตัดต่อ ไม่งั้นเขารู้ขึ้นมาคุณก็ตกอยู่ดี เอาเป็นว่าสินเชื่อ FinFin Money เนี่ย มันจะฟินหรือว่าไม่ฟิน มันก็ควรจะเหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำ 8,000 บาทขึ้นไป อายุ 20 จนถึง 64 ปี ไม่มีเวลาไปธนาคารอยากจะสมัครผ่านแอป ต้องการเงินด่วนไม่อยากใช้คนค้ำ รวมถึงใครที่มีประวัติเครดิตดี หรือใครที่ปิดหนี้เก่าแล้วนั่นเอง ใครที่กำลังมองหาเงินกู้แบบไม่เครียด สมัครง่ายๆแค่ปลายนิ้ว ก็ลองโหลดแอป FinFin Money ไปลองเล่นดูก่อนนะ แต่จำไว้นะว่า เงินกู้ไม่ใช่ของเล่น ใช้ให้เป็นจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้วนไปนะจ๊ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ